สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อั๋นบัณฑิตชูบุญทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่องทางของ Channel Quick Course นะครับ ซึ่ง Channel เนี้ยก็จะสอนวิธีการใช้งาน software ดีๆ แล้วก็สอนแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ สไตล์อาจารย์อั๋นนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอ่ามาแนะนำอะไร มาแนะนำตัว software ตัวหนึ่งนะครับในค่าย Affinity นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เคยเข้าเนี่ยนะ ใครไม่เคยรู้จักนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เป็น affinity dot serif dot com นะครับ นี่ก็คือตัวค่ายของ software ที่เรามาแนะนำในวันนี้นั่นเองนะ software ตัวนี้เป็น software ประเภท Graphic Designer นะครับ ก็มีความสามารถในการทำงานทางด้านรูปภาพนะ โปรแกรมตกแต่งภาพอย่าง Affinity Photo นะครับ โปรแกรมที่ทำงานเกี่ยวกับเวกเตอร์นะ ก็คือตัว Affinity Designer นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการจัดหน้าหนังสือ ซึ่งผมเองก็ใช้ประจำก็คือ Affinity Publisher นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะ มารู้จักกับโปรแกรมกันก่อนในวันนี้ ก็คือตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โดยรวมนะครับ Affinity Designer เนี่ยเขาก็เป็นโปรแกรมที่จัดการทางด้านพวกเวกเตอร์นะครับทำให้งานสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนะอย่าง Photo เองเนี่ยก็มีความสามารถที่หลากหลายนะครับ ก็เรียกว่าเอาจริงๆนะค่ายนี้เป็น Adobe เอ่อเขาเรียกอะไรนะ Alternative Software นะครับทางด้าน Graphic Design เนาะซึ่งปกติเราจะใช้งานพวก Adobe Photoshop นะ Illustrator หรือ InDesign ใช่ไหมครับนะเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวโปรแกรมทางเลือกนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบว่าเออไม่อยากจะจ่ายรายเดือนนะ เพราะว่าของแท้เนี่ยเราจะต้องมีการจ่ายเป็นรายเดือนใช่ไหมเออทีนี้พอจ่ายเป็นรายเดือนทุกเดือนเนี่ยอย่างอย่างที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็จะจ่ายประมาณเดือนละประมาณ สองพัน บาทเนาะอ่า สองพัน บาทนะครับ เรามาดูของค่ายเนี้ยก็เป็นลักษณะของ Lifetime นะครับ Lifetime เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการจ่ายแบบทีเดียวเนาะจ่ายทีเดียวจบนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ software ของ Affinity เนาะก็ด้วยราคานะครับ ราคาเต็มที่ประมาณ หกพัน บาทเนาะแล้วก็ได้ยินแว่วๆมาเนาะว่าเร็วๆนี้ช่วง Black Friday จะมีการลดราคาอีกนะครับ ประมาณวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีการลดราคาเนาะก็ถือเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนะเนี่ยอย่าง Publisher เงี้ยนะครับ ผมก็เป็นตัวที่ใช้งานประจำนะฮะก็ที่สำคัญครับเขามีตัวที่เป็น Universal License นะครับ Universal License คืออะไรก็คือเราซื้อทีเดียวเนาะซื้อทีเดียวในราคา หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญเนี่ยเขาก็จะมีทั้ง Designer นะครับ Photo แล้วก็ Publisher นะทั้ง สาม ตัวนี้เราจะได้ครบเลยนะครับ และที่สำคัญสามารถลงได้ทั้ง Windows นะครับ ลงได้ทั้งเครื่อง Mac แล้วก็ยังรองรับการทำงานบน iPad ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อแค่ครั้งเดียวใช้ได้ทุกๆเครื่องทุกๆอุปกรณ์เลยเนาะส่วนคำถามที่ว่า เอ๊ะ เราซื้อมาเนี่ย license เป็นยังไง ก็คือซื้อหนึ่ง license ก็ลงได้หนึ่งเครื่องนะครับนะ ก็สามารถที่จะลงบน Windows ได้ หนึ่ง เครื่องนะลงใน Mac หนึ่ง เครื่องได้นะครับ ลงใน iPad หนึ่ง เครื่องได้นะครับ นี่ก็เกิดเป็นลักษณะของการใช้งานนะครับ Universal License นะ เนี่ยนะครับเขาก็จะมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญอย่างผมใช้ประจำคือเจ้าตัว Publisher เนี่ยครับเขามีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Studio Link นะสามารถที่จะคลิกการใช้งานต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างเมื่อก่อนสมมุตินะถ้าผมใช้ตัว InDesign เนี่ยแล้วอยากจะไปแก้ไขรูปภาพเนาะผมก็ต้องเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาแล้วก็แก้ไข แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องเนาะก็คือคลิกที่ Studio Link ปุ๊บนะเจ้าตัวเอ่อ Affinity Publisher เราอะมันเปลี่ยนเป็นเป็น Photo ให้ทันทีครับนะกดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บนะครับนี่คือข้อดีของ Studio Link เนาะแล้วก็แก้ไขภาพแก้ไขเสร็จผมกดสวิตช์มาเป็น Affinity Publisher นะมันก็กลับมาทำงานต่อได้ทันทีนะครับนะโดยที่หน้าตาของตัวโปรแกรมไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวตอนที่เราใช้งาน Publisher เนี่ยจะสาธิตให้ดูนะครับเนาะก่อนเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นลักษณะการทำงานนะครับของเจ้าตัวโปรแกรมเหล่านี้นะถ้าดูรายละเอียดแล้ว Designer นะครับก็ เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับเวกเตอร์เนาะใครที่เป็นสายเวกเตอร์เนี่ยสบายเลยนะครับนะรองรับการทำงานหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็น vector brush อะไรต่างๆนะครับก็สามารถทำงานได้หลากหลายเนาะแล้วก็ใครที่ทำงานเป็นพวก ลักษณะของ isometric อ่ะคือแบบเอ้ยสามารถที่จะ zoom in เข้าไปแก้ไขตรงนู้นตรงนี้ซูมเอาออกมาเนี่ยนะครับโอ้โหแบบทำงานได้หลากหลายนะครับนะเนี่ยนี่ก็คือตัวอย่างชิ้นงานนะครับตัวอย่างชิ้นงานเนาะอ่าเนี่ย Affinity เนี่ยงานเขียนแบบงานอะไรต่างๆมาครบนะครับมาครบมีพวก brush พวกอะไรมาช่วยเนาะเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้สบายๆนะครับนะเนี่ยตัว Photo เองก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยนะถือว่าเป็นโปรแกรมตกแต่งภาพที่ใช้ได้นะครับนะไม่ว่าจะทำการพวก retouch ต่างๆนะครับการปรับแสงลดแสงอะไรต่างๆซึ่งมันมันมันรวมไปถึง ความสามารถของ Lightroom ด้วยนะอันนี้เวลาผมทำงานส่งพวก Photo Stock นะครับผมก็จะใช้ Affinity Photo เนี่ยปรับนะฮะปรับได้เหมือน Lightroom เลยนะเดี๋ยววันที่เราสอนใช้งานเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ นะเนี่ยการ die cut นะครับ die cut ระดับเส้นผมอย่างเงี้ยนะโอ้โห ไม่ต้องทำ mask layer อะไรเลยครับโอ้โหสามารถที่จะแบบเลือก die cut ได้แบบสบายๆเลยนะ อ่านี่เรื่องของการ paint ต่างๆนะครับ นะ Publisher ก็แน่นอนนะตัวนี้ถือว่าเด่นมากๆนะเออแล้วมันใช้งานง่ายด้วยนะที่สำคัญคือมันใช้งานง่ายมากๆนะครับเวลาที่เราเข้ามาทำงานเนี่ยนะสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานโปรแกรมกราฟิกเนาะใช้เวลาเรียนรู้ไม่นานนะครับก็สามารถที่จะทำงานแบบพวกนี้ได้เลยนะ อ่าก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเขามีตัวที่เป็น Learn เนาะสามารถที่จะเรียนรู้ได้เลยนะครับ มีเว็บช่วยสอนนะครับทั้ง Designer Photo แล้วก็ Publisher เนาะข้อเสียของเว็บสอนอย่างเดียวคือเป็นภาษาอังกฤษนะ นะก็อาจจะต้องฟังนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆเข้าใจกับมันเนาะอ่ะนี่ก็คือตัวโปรแกรมนะครับนะเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะมีการสอนเป็นแบบภาษาไทยให้เนาะก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ตัวนี้ก็แนะนำให้ทดลองใช้ก่อนได้นะครับ การทดลองใช้ก็ไม่ยากก็คือสามารถที่จะคลิกเป็น trial ได้นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยสามารถคลิกที่ free trial ได้นะครับนะ free trial เนี่ยเมื่อลงทะเบียนแล้วก็จะมีเวลาใช้งานประมาณ สามสิบ วันนะครับ ก็จะช่วยให้เราเรียนรู้โปรแกรมได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ้ยเป็นเป็นโปรแกรมที่เข้ามือนะ ก็เป็นถือเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าซื้อนะครับ ในราคาที่จัดว่าไม่แพงนะครับสำหรับโปรแกรมทางด้าน Graphic Design เนาะก็ยังไงก็ฝาก software ชุดนี้ไว้นะครับ Affinity นะใช้แล้วประทับใจก็เลยเอามาบอกนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับเรามาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับ Affinity นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Photo Designer Publisher กันนะ จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะว่าเอ้ยเราทำงานอะไรยังไง มันใช้งานยากง่ายขนาดไหน รอบหน้าเจอกันครับ